สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราชาว Anime and Game
อันนี้แอนเกม
แอดมินเพจอะเอาง่ายๆ
ก็วันนี้ที่เรามา
รีวิว
ไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่าออกสื่อ
เออออกสื่อก็ได้ออกสื่อ
ออกสื่อเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกละมั้ง
เป็นเป็นครั้งแรกที่เราพวกเราออกสื่อนะครับพวกนี่ก็แอดมิน
ฝักโลด้าครับจำหน้าไว้ด้วย
สวัสดีครับผมแอดมินหมูแฮมครับ
อ่ะต่อไปครับแอดมินนี่ครับแอดมิน
เลสมาสระครับ
อันนี้ดูเป็นผู้เป็นคนที่สุด
ใช่แล้วเนี่ย
สองคุง
แอดมินต่องนะครับ เต็มเต็มเลย
ที ทีแทนที
เออแอดมินทีแทนจบที่เรามาทำตรงนี้คือเรามียอดไลค์เกินหนึ่งพันแล้ว
ใช่ครับ
เลยมาทำ
ดีใจมากตบมือก่อน
เย
โคตรดีใจอ่ะ แม่ง้เกินหนึ่งพันแล้วอ่ะ
เออครบหนึ่งเดียว
เราจะมารีวิวเกม Flappy Bird สวย
มันคือ rare เกมที่แบบถูกถอดออกจาก store ต่างๆนะทั้ง iOS และ Android นะครับ
อะไรนะที่แม่งไปประมูลกันอ่ะห้าหมื่น
ใช่ฮะในในใน
แม่งประมูล
eBay นี่ไอ
เออ
iPhone ห้า เอส ที่ลงเกมนี้ แบบยังไม่ได้ถอดเกมนี้ออกอ่ะ
ใช่
ใน eBay เขาขายกันได้ประมาณสามล้านเลยนะ สุดยอด
แล้วหมดห้าเจ็ดนะครับ
อืม
ไร้สาระกันเกินไปแล้วครับเรามารีวิวเกมนี้กันเลยดีกว่าครับแฟบ
ได้ได้ได้ เอาใหม่อ่ะ Flappy Bird
Flappy Bird
เบิร์ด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 
เย่ อ่ะ ขอมอบหน้าที่
เห็นไหมนี่เริ่มเริ่มเริ่มกดเทกดเทฟึบ แม่งมาแล้ว กดนี่อีก อ้าวตายครับ
เหี้ยไม่
อ้าวแม่งเฟล เอาใหม่เอาใหม่ บินเว้ย ไปอ้าวตาย เนี่ยแม่งเป็นเกมเอาใหม่เอาใหม่เราเป็นตัวสีฟ้าแล้วนะ เฮ้ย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 
ยังไม่ทำอะไรก็น่าจะเท่นะ
เยสโอ้
เย็ดแค่หนึ่งเสาเกือบสองเสาผมบอกจริงๆอ่ะไอเกมเฮียเนี่ยท่อเนี่ยแม่งดูด ท่อแม่งดูด
มึงคิดไปเองครับใช่มึงมึงคิดไปเอง
ผมพูดจริงท่อแม่งดูด ฝรั่งแม่งเล่นกันแบบแม่งทุบทุบเครื่องพังอ่ะต่อไปใครใครใครจะเอาใคร
แอดมินทีเชิญเชิญเชิญนะ
สีแดงออกมาเนี่ยเออ ไปละไปละไปละเสาแรก
ผ่านครับอู้อู้
เย็ดแค่ ขึ้นเลขสองแม่งเหมือนกันเลย
อ่ะต่อไป
ต่อไปเอาใครแอดมินเลส
อืม
เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เอาใหม่บินไป เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เออผมบอกจริงๆอ่ะแม่งดูด
มึงจ้า
เดี๋ยวขอรถอีกที
เย้
อ่าแอดมินสองครับ
อย่างน้อยก็หนึ่ง
เออคุณต๋องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อนแป๊บนึง
โอ้โหดูดูเครื่องดูเครื่องดูเครื่อง
โอ้โห ใช้นี่ด้วยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้ไทยนี่ มึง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 คิดว่าจะอยากจะเทใครไงฮะ มึงก็จะเทใครได้เดี๋ยว
แล้วดู อันนี้เป็นเครื่องตั้งแต่รุ่นไหนนะ
เก้าเก้าแล้ว
อันนี้ Game Boy
เออ
สิบปีแล้ว
Advance เอส พี ครับ
เจบอยวายเอสพีถ้านับจากรุ่นโปเกมอนก็ยุ่นเอเมอรอนนี่แหละครับก็นับถอยหลังไปประมาณเกือบสิบได้
อ่า save ก่อนแป๊บนึง
สิบปีอะประมาณสิบปีอะครับ แม่งเป็นแอดมินที่แบบว่า
ละมั้ง
ยังไงดีอะ
ไม่ไม่ไม่เขาเขานิยมยุคคลาสสิกอย่างเงี้ย
ไหนอ่ะ
ดูครับเรามาดูแอดมินสองอันเนี่ย
โอ้ อ๋อ
แล้วไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวไอ้เหี้ย
เย็ดเค
เหมือนกูเลย
เสาแรกหัว
เอาใหม่
แม่งโดนดูด
เฮ้ยสีแดงด้วยไงล่ะสีแดงแรงฤทธิ์
ตายเหมือนกันน่ะเชื่อกูดิ
ไม่เกินสองเสา
เย็ด
เอามันเกินอ่ะ
เย็ดเคแม่งไปแล้วแม่งไปสี่
เย็ด
เอ้ยมันได้สี่อ่ะ
อุ้ย แม่งได้สี่ว่ะ
ได้ไงวะไม่ไม่น่าทักเลย
อ่าแอดมินหมูแฮมมา
นี่สกอร์สูงสุดได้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 สิบสี่ฮะสิบสี่ข้อ
นู่น คนนู้นก็ทำไว้
เปล่าครับผมไม่ได้ทำเขาทำฮะ
นู่นคนนู้นเลยไอคนที่นั่งอ่ะใส่เสื้อกันหนาวอ่ะสองเสา
สองยกไง
ไว้สองยก
อ่ะดีจริง
สองยกไว้สุดแค่นี้แหละ เออแล้วเราทำอะไรต่อดีอ่ะ
อยากอยากจะเห็นแอดแอดแอดมีคนหนึ่งโดนกระทืบไหม
ใครวะ
เออมึงอ่ะ
โอ้โหโหดมาก
แอดมินนั่งโหดเอารีวิวไปแล้วแหละเกม
เอา over ไปด้วย Game over
Game over อ่ะสถิติอยู่ที่สี่เสาแล้วนี่คือสองเสาฝรั่งแม่งเล่นแม่งโยนทิ้งเครื่องทิ้งหมดเลยเออชาวเฟซหรือแฟนเพจทั้งหลายที่ติดตามของเราครับ
อย่าไป ปาดิครับ
คาเฟ่คืออะไรวะ
ช่างมันเถอะ ก็เนี่ย
ก็ขอบคุณขอขอบคุณแฟนเพจทุกคนแล้วก็ทุกไลค์ฮะที่
แล้วก็ทุกไลค์ที่ช่วย ไลค์เอ่ออะไรสนับสนุนเราตลอดมา
สนับสนุน เออ
ได้
ยิ่งไลค์เยอะก็ยิ่งเป็นกำลังใจ
ก็
ใช่เราก็จะก๊อปภาพคนอื่นแล้วมาเป็นของเราเอง
ถูกต้องประมาณนั้น
อ่า ก็ search ใน
ถ้า
Google นะว่าอยากได้อะไรก็ขอมาแล้วกันนะฮะสิบแปดบวกก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะลิงก์กับแอดลิงก์ให้
เออ เออ จัดจัดให้ได้
ได้
การ์ตูนการ์ตูนอนิเมะนี่ได้หมดเลย
โดโด
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเข้าไปอีกทีน่าจะอยู่อยู่ประมาณแปดร้อย
ฝากแนะนำด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงๆตอนแรกเพจกูกูมีอยู่สองพันตอนนี้โดนลบไปแล้วอะเออ
จะแนะนำแปดบวกก็นะต้องปรึกษาแอดมินคนนี้ด้วย
อ๋อแอดมินคนนี้ครับสิบแปดบวก
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ปรมาจารย์
ระดับ professor
โอ้พันนี้ก็เจ๊งแล้วแม่ง
อาร์
รู้ก็รู้อยู่
มีทั้งภาพเพส ภาพเอแล้วก็โดฮะโดทั้งมังงะแล้วก็เป็น
อนิเมะ
ใช่ฮะ
เออเป็น movie ก็มี
พี่ว่างๆก็มาแชร์แชร์กันบ้างนะ
ได้ อยากได้เรื่องไหนเรื่องอะไรจัดมาได้ถาม
ไม่มีชายชายหรอก
คนนี้
ไม่มีชายชายหรอก
เออเออเพจเราชายชายจะออกมาเป็นพักๆไม่แน่
จริงเหรอ
โอ้ย
ไม่แน่
ดีเลยสนับสนุน
โน
ไม่แน่
ยัง
ไว้โนไว้โนไว้
ไม่แน่
ไม่ไม่โนฮะเราเราเราจะแบบกระปิดปะปอยกับ
เอาไว้ ไม่ได้เหรอเออ
เออเออเออ
กับ กับกับยายายา
เป็น
เพราะเราก็ไม่ได้รังเกียจอะแต่เราแอนตี้มันนะฮะ
แน่นอน
คนในสังคมเนี่ยเพจเราไม่เคยรังเกียจแต่เราแค่แอนตี้เฉยๆ
ใช่
นะ
คำว่าแอนตี้กับรังเกียจมันแค่เส้นบางๆขั้นเฉย
เราก็ขอขอบคุณแฟนเพจทั้งหลายที่มาสนับสนุนเรากดไลค์
ครับ ครับ
คอยติชมหรืออะไรอย่างนี้หรือถ้าพวกเรามีอะไรแบบว่า ไม่ถูกใจพวกท่านก็เม้นมา
เม้นเม้นมา
ส่งข้อความมาดีกว่า
หรือ
อย่าประจานกันเลยฮะ
เออ มีอะไรครับจำหน้ากันไว้แต่ละคน
ได้ครับ
ถ้ามีเรื่องอะไรมาก็ไม่ต้องไปหาใครนะถามนี่ก่อนเลย
อ่าครับคนนี้ฮะ
ใครนะ คนนี้ก่อนเนี่ย
อยู่จะไม่ยุ่ง
ดิวจะไม่ยุ่งด้วยอืมใช่เอ๊ะวันนี้มีอะไรนะดูนะ เออช่วงนี้อนิเมะที่จะเข้ามาใหม่นะ ก็มีประมาณกี่เรื่องนะ
เก้าเรื่อง
เก้าเรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ อ่านไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเพจให้ดู
เดี๋ยวคืนนี้จัดลงเพจให้ดู
บ้านกูไม่มีเน็ตอ่ะ
เรื่องของมึง
ไม่ต้องดูก็ได้บางเรื่องอ่ะ
เอาเหรอ
มันไม่มียาว
เฮ้ย
อ๋อเราเราไม่ได้รังเกียจครับแต่เราแอนตี้ไม่เป็นไร
จะตกกันได้ยังครับ
เอออาทิตย์ลง
คิด
ก็จบแล้ว
ใช่
กับเพจของเราตรงนี้ถ้าหาก
จบแล้ว
เราแบบว่าเรานะสองพันไลค์เดี๋ยวเราจะมีมาให้ดูอีกแค่สองพันไลค์
ถ้าสองพันไลค์
ถ้าสองนะถ้าไม่โดนปิด
ถ้าสอง
ถ้าแม่งไม่โดนปิดก่อนนะ
ใช่
โอเคครับ
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเราชาวอนิเมะแอนด์เกม